คุณผู้ชมครับที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจสำหรับตำรวจตชดสองนายนะครับเป็นสองวีรบุรุษแห่งค่ายนเรศวรแล้วก็การเดินทางมาในครั้งนี้นะครับก็ทางด้านของรองผบตรกรชัยคล้ายคลึงท่านให้การต้อนรับนั่นเองครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านยืนยันนะครับว่ารัฐบาลพร้อมดูแลคุณภาพชีวิตอย่างเต็มที่พร้อมกับชูโมเดลความร่วมมือระหว่างกองทัพกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยคือทางด้านของทหารกับตำรวจเนี่ยเขาก็จะร่วมมือกันมากขึ้นฟังแล้วก็ใจฟูนะครับนั่นคือกุญแจสำคัญในการรักษาความมั่นคงของประเทศชาตินั่นเองครับ
อืม
คุณผู้ชมครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านเดินทางมายังอาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์แปดสิบแปดพรรษาโรงพยาบาลตำรวจเพื่อเข้าเยี่ยมบำรุงขวัญดาบตำรวจจักรพันธ์ทีเขียวและอีกนายหนึ่งนะครับดาบตำรวจอุดมอ้วนผุยเป็นสองวีรบุรุษแห่งค่ายนเรศวรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชดนั่นเองครับซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญในภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็มีท่านพลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้การต้อนรับนั่นเองครับเนี่ยฮะท่านพลเอกณัฐพลก็คือท่านที่กำลังนั่งเก้าอี้นี่นะครับแล้วก็มีท่านกรชัยคล้ายคลึงยืนอยู่เคียงข้างรองผบตรของเรานั่นเองครับ บรรยากาศการเข้าเยี่ยมเรียกว่าเป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านเนี่ยได้พูดคุยสอบถามอาการอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเองซึ่งสร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่ข้าราชการตำรวจทั้งสองนายและครอบครัวเป็นอย่างมากโดยพลเอกณัฐพลท่านก็ได้กล่าวยกย่องการปฏิบัติหน้าที่ของตชดว่าเป็นรั้วของชาติที่มีความสำคัญยิ่งพร้อมยืนยันนะครับว่ารัฐบาลจะไม่ทอดทิ้งคนที่เสียสละเพื่อแผ่นดินโดยจะดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์และการรักษาพยาบาลอย่างดีที่สุดต่อไปด้วยนั่นเองครับเนี่ยฮะท่านพลเอกณัฐพลแล้วก็รองผบตรกรชัยท่านก็ยืนอยู่ข้างๆเตียงของผู้ป่วยก็คือดาบตำรวจทั้งสองนายก็มีการสอบถามสารทุกข์สุขดิบถามไถ่เรื่องของอาการว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้วพร้อมกับมอบกระเช้าให้กับทางครอบครัวเนี่ยฮะเรียกว่าได้กำลังใจที่ดีเยี่ยมอย่างแน่นอนนั่นเองครับ ในโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ส่งสัญญาณถึงทิศทางความมั่นคงโดยเน้นย้ำถึงพลังแห่งการบูรณาการระหว่างกระทรวงกลาโหมและสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าต้องปฏิบัติงานสอดประสานกันเป็นหนึ่งเดียวฟังแล้วก็ใจฟูอย่างที่บอกนะครับทหารกับตำรวจจะร่วมมือกันมากขึ้นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและเป็นหลักประกันความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนตลอดแนวชายแดนนั่นเองครับ
อืม
ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมส่งกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อเป็นพลังใจสำคัญในการทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยต่อไปนั่นเองครับคือนอกเหนือจากชายแดนไทยกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกนี่นะครับที่ต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปชายแดนใต้ห้าจังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนเนี่ยต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะครับที่บิ๊กต่ายผบตรของเราท่านก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันวันนี้ช่วงสายๆบิ๊กต่ายมีการประชุมผ่านระบบซูมเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยนะครับแล้วก็มาเลเซียก็คือทางภาคใต้เพื่อที่จะดูแลความสงบด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ
ซึ่งแน่นอนนะคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกท่านนะฮะต้องยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับก็เรียกได้ว่า ไปด้วยความเต็มใจนะครับในเรื่องของการรบแล้วก็อยู่ในทั้งแนวหน้าแล้วก็แนวหลังนะครับบางคนเนี่ยถึงขนาดที่รบครั้งแรกไปได้รับบาดเจ็บกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลอาสายกมือขอกลับไปครั้งที่สองบอกว่าขอทำให้สำเร็จก่อนนั่นคือการทวงคืนแผ่นดินให้กับประเทศไทยก่อนแล้วก็ไม่เป็นไรครับจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็แล้วแต่ขอทำให้สำเร็จแล้วค่อยกลับบ้านนั่นเอง
ครับ
ในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ถือว่าตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยก็คือกำลังสำคัญนะครับในการปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยเพราะว่าในการปฏิบัติการครั้งนี้มีทั้งฐานหลักฐานพรานและก็ตำรวจตระเวนชายแดน ก็ได้ขออนุญาตท่านรองผบตรว่านะครับขออนุญาตถือว่าตำรวจชายแดนคือผู้บัญชาของผมไปด้วย จริงๆแล้วเนี่ย ได้รับทราบนะครับตั้งแต่ตอนช่วงที่ทั้งสองคนเนี่ยทั้งดาบจักรพันธ์ทั้งดาบอุดมเนี่ยตอนที่รับบาดเจ็บใหม่ๆก็ได้รับทราบ นะครับเพียงแต่ว่า รอเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าตอนตอนใหม่ๆเนี่ย เขา ทางดาบอุดมเนี่ยเขาบาดเจ็บสาหัสนะก็ยังไม่เหมาะสมที่จะเข้ามาเยี่ยมนะก็ได้ติดตามอยู่ตลอดจนกระทั่งได้รับทราบจากโรงพยาบาลตำรวจว่าอาการดีขึ้นมากนะครับสามารถเข้าเยี่ยมได้แล้วก็จึงได้ถือโอกาสมาเยี่ยมทั้งสองท่านในวันนี้ ที่มาเนี่ยมาในฐานะ กระทรวงกลาโหมตัวแทนกระทรวงกลาโหมตัวแทนรัฐบาลและขออนุญาตเป็นตัวแทนประชาชนชาวไทยด้วยในการที่มามาขอบคุณเขาทั้งสองคนนะครับมาให้กำลังใจนะครับขอให้อาการดีขึ้นเร็วๆนะครับขอให้หายไวสามารถปฏิบัติภารกิจได้ตามปกตินะครับอันนี้คือสิ่งที่ ความตั้งใจนะครับที่มาเยี่ยมทั้งสองคนวันนี้